It was at this moment that he knew. He fucked up.
นานี้
โยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลักกี้ทรี
เจอกับเช้งแล้วก็ล้อเหมือนเดิมเดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อนถ้าอะไรวะตะคริวจะกินตูดวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยให้มันดู amazing ให้มันดูแปลกหูแปลกตาเพื่อแก้เบื่อนะคะเพราะเราเองก็เบื่อเหมือนกันกับการกินน้องเขาแบบเดิมๆเมนูนั้นก็คือ
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวธรรมดาเราจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็น
ไข่ดาวเจ็ดสีมินิเจ็ดแสงสุริยันจันทราหมาป่าไฟก็อดซิลล่า
ทำไมมันยาวจังวะเราจะเปลี่ยนไข่ดาวธรรมดาให้เป็นไข่ดาวเจ็ดสีเราจะลองเปลี่ยนสีที่ไข่แดง
อ่า
อ่ามันจะเป็นเจ็ดสีมันมีเจ็ดแสงได้ไหมที่สำคัญมันจะกินได้หรือเปล่า
ต้องไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเราก็ต้องมีพระเอกตะกตะกตาไข่ไก่
ไข่ไก่
นั่นเองซึ่งอีไข่อันนี้เป็นไข่กินดิบได้นะคะเขาเขียนไว้ว่าไม่มีแบคทีเรียซามินามินา
โอ้ยเก่าแล้ว
เชื้อซาโมเนลล่านั่นเองนี่เราเตรียมถาดเอ้ยอะไรอะเรียกว่าอะไรวะเตรียมถ้วยมาแล้วเจ็ดถ้วยสำหรับเอามาหมักไข่แดงเจ็ดสี
ถ้วย อ่าถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะยังแบบว่างงๆคือจริงๆแล้วเราจะดองไข่แดงให้เป็นสีต่างๆเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงสุริยันจันทราหมาป่าไฟก็อดซิลล่าไดโนเสาร์
อืม พอแล้วถูกต้อง
อ่าใช่ไหม
เราจะหมักไข่แดงมาลองดูแล้วเรามีทั้งหมดสิบฟองอีเชงห้ามทำไข่แดงแตกกลัวมาก
อ่าคุณทำแตกได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ
เราจะตอกลงไปก่อน
แค่ตอกไข่เองเช้ง
เออทำอาหารมาต้องเยอะแล้วตอกไข่แดงแตกเนี่ยเป็นอะไรที่รับไม่ได้
อืม
เอาลงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
อ่ะโอเคทุกคน
เราจะทำการแยกน้องอุ้ยไข่เย็นเจี๊ยบเพิ่งเอามาจากตู้เย็น
คือเช้งเนี่ยมันเป็นคนที่ถนัดการแยกไข่โดยใช้มือนะครับไม่ถนัดโดยใช้ฝาขวดเพราะว่ามันเคยทำแตก
ใช่กลัวมันแตกมือเรามันแบบเบาสุดแล้วไงเดี๋ยวเราพยายามเอาเยื่อไข่ออกให้หมดก่อนเพราะเราจะเอาแต่ไข่แดง
อย่าให้เหลือเยื่อใยแม้แต่นิดเดียวตัดเยื่อใยของไข่ออกไปทุกคน
ตุ้งปิ้ง
อ่าเฮ้ย่แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่า
นี ไอ้ไม่แตก
โอเค
ว่ากูใจหายใจคว่ำอ่ะ
เก่ง ทำอย่างเงี้ยเจ็ดฟองทุกคน
ขอไปทำแบบรวดเร็ว
แวบฮ่าพบคนจัดง่าวหนึ่งหน่วยล้อเล่นนะครับทุกคนมันเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้
เล็บไปโดนนิดเดียวเอง
เออมันแตกง่ายจะตายนะครับไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกอ่ะเหลือกี่ฟองวะ
เหลืออีกแค่สี่ฟอง
เหลือสี่ฟองให้เช้งแก้ตัวทุกคนอ่ะตอนนี้ก็นี่อันนี้
ขอกูไปล้างมือก่อนนะ จาน
อ่า
น่ารักจังเลยอะเหมือนโมจิ
ก็สรุปนะครับเช้งทำไข่แตกไปทั้งสิ้นแค่หนึ่งฟองเท่านั้น
ฟองเดียวเอออย่ามา มามาถึงสิ่งที่เราจะย้อมให้น้องไข่เขากลายเป็นสี
ใช้คำว่าย้อมหรือดอง
ดอง
อ่า
อย่างแรกอ่ะมันต้องมีไข่ที่มันเป็นสีไข่แดงปกติหนึ่งฟองแยกไว้
อ่าเป็นสีส้มๆเหลืองนี้นะครับ
อ่าส่วนแก๊งนี้จะเป็นแก๊งที่เราจะใส่สีให้เขา
อ่า
ไล่จากเหลืองเหลืองแล้วไปสีอะไรส้มสิ่งที่เราจะเอามาทำให้มันเป็นไข่สีส้มนั่นก็คือจานจาน
โอ้ซอสมาม่าเผ็ดทุกคน
ซอสมาม่าเผ็ดมันติดส้มจริงปะมันเป็นแดงอมส้ม
คือจริงๆไข่มันก็ส้มอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้อยากได้ส้มเข้ม
ใช
อื่ ม
อ่าเอาอันนี้เลยแล้วกันเอาอันข้างหน้าทุกคนเนี่ยนี่ฝั่งนี้พร้อมหรือยัง
ไหนไหน อ่ะเตรียมตัวนะครับหมักไปเลย
นี่
ท่วมท่วม
ชโลมให้ท่วมเราเลือกถ้วยเล็กมาเพื่อการนี้เราอยากให้น้องท่วมท้น
ไข่ฟองเนี้ยสีเปลี่ยนเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเผ็ดแม่งแน่ๆ
ส่งลงไปเลยอ่ะ
อ่ะแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ยเรามีฝาปิด
เฮ้ย
จุ้มจิ้มนี
ปิดปิดปิดอ่าปิด
่ เดี๋ยวน้องเขาโดนอากาศแล้วไข่มันจะแห้งๆอ่ะ
เออปิดไว้ก่อน
ฟองที่สองเราจะเปลี่ยนสีเขาด้วย
อ่าสีแดงครับเพลบอย
น้ำแดงที่ ทุกคน คุ้นเคย อืมและกลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคย
กินละกรรม
เออไปเลยยามันไม่สามารถจมมิดน้องได้น้องลอย
เพราะว่าไข่แดงมันลอยทุกคนดูดิ
อย่างน้อยก็คือให้แช่อีกด้านหนึ่งแล้วกันอย่างน้อยอีกด้านหนึ่งน่าจะติดสีนะคะทุกคน
อ่า
ส้มไปแล้วแดงไปแล้วต่อไปเราจะลองทำไข่สีน้ำตาลด้วยสิ่งนี้
สิ่งที่เราคุ้นเคยเช่นกันนะครับ
น้ำปลาสังเกตว่าไข่ดองน้ำปลามันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเราว่าสีนี้น่าจะได้อยู่เตรียมตัวเหม็นกินน้ำปลา
หอมพูดอะไรของคุณน่ะ
พอมันเยอะมากๆมันฉุนไง
เออจริงจริงๆน้ำปลาเนี่ยหยดสองหยดเนี่ยหอมมากเลยนะ
เราจะค่อยๆใช่แต่ถ้ามันมาเป็นกะละมังแบบที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
มันก็จะเริ่มระงมไปด้วยกลิ่นแบบว่าปลาหมักนะครับ
แกพอเราราดน้ำปลาลงไปแล้วน้องย่นอ่ะ
อืมทำไมมันมีแบบรอยย่นยับย่นตรงนี้
น้องเครียดเลยอ่ะ
เออ
น้องขมวดหน้าผากอ่ะเนี่ยเหมือนของฉันเลย
<laughs>
เล่นตัวเอง
เออเล่นตัวเองก็ได้
ฟองต่อไปเราจะทำให้น้องกลายเป็นไข่แดงสีดำ
ไข่ดำเหมือนไข่ไอโฟ
ไข่ดำอย่าบูลลี่ผมด้วยสิ่งนี้จริง
เออ
ซีอิ๊วดำนั่นเอง
เฮ้ยอันนี้น่าจะอร่อยทุกคน
เอาหรือยัง
เอาเลย
โอ้โห
เอ ออุ้ยดำจริง
โอ้โห
โอเคพอแล้วแหละ
ไข่กูอยู่ไหนเหรอเดี๋ยวเราขยับไข่ที่ติดขอบออกก่อนเดี๋ยวน้องเขาจะแบบสีไม่เหมือนเพื่อน
เป็นไง อ่า
น้องลงมา
ทุกคนซีอิ๊วดำเป็นอันเดียวที่แบบท่วมไข่แบบดูดิท่วมมิดเลยอ่ะอันอื่นนี่คือไข่แดงมันลอยนะเว้ยดูดิ
ใช่อย่างอันเนี้ยเฮลบอยเห็นชัดมากไข่มันลอยขึ้นมานะคะแต่อันเนี้ยเหมือนกับว่าซีอิ๊วดำมันค่อนข้างจะหนักอยู่นะ
เออ อ่ะไปสีต่อไปครับ
ฟองต่อมาเราจะทำให้น้องเป็นสีฟ้า
นี่
นี่จะเป็นสีนี้หรือเปล่าไม่รู้
อ่า
ลองไปด้วยกันเปิดก่อน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นานี้
ใครเขย่าขวดกู
ไม่ได้เขย่าไข่เป็นสีฟ้าไหมไม่รู้แต่ตอนนี้เสื้อผ้า
โต๊ะกูเป็นสีฟ้า
โต๊ะกับเสื้อผ้าไปแล้วครับทุกคน
อ้า ได้ชื่อ
อ่ะสงบนิ่งยัง
คราวนี้คราวนี้กูจะค่อยๆเปิด
โลกสงบยัง
สงบแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
มามันจะเป็นไข่ฟ้าไหมอุ้ยสีสวยอ่ะ
นี่น่ารักมากนะครับไข่กลมบล็อกเลยนะครับ
แล้วมีแบบ bubble bubble ล้อมรอบด้วยอะฟองสุดท้ายเราจะเปลี่ยนน้องเขาเป็นสีเขียว
ฮะ
แต่สิ่งที่เราจะใช้อ่ะมันนอกคอกจากอันอื่นเลยเว้ยอันอื่นเป็นน้ำน้ำเป็นซอสซอสใช่ป่ะนี่เป็นผงผงชาเขียว
อ่า
เราจะลองเปลี่ยนน้องเขาให้เป็นไข่ชาเขียวจะร้อนไหมไม่รู้
คือจะเทลงไปทั้งผงอะไรอย่างนี้เหรอจะบ้าเหรอ
<laughs> ลองดู
เอาดิเอาจริงด้วยว่ะทุกคน
ไม่ ไม่รู้ถือว่าลองมาแล้วกันนะทุกคนนะทำไมเป็นอย่างนี้ทุกคน
เป็นเป็นผงนะครับ
เออนี่แน่ <laughs> นี่แน่กูทำอะไรวะ
เอาเข้าไป แตกแน่นอนทุกคนรับประกัน
เดี๋ยวขอไก่เกลี่ยก่อนอุ้ยมันเหมือนนี่เลยน้ำหมาช็อกโกแลตเดี๋ยวขอจัดการให้เขาทั่วก่อนนะคะ
นี่ทุกคน
ฉันชอบน้ำน้ำหมาช็อกโกแลตสุดเลย
เอออันนั้น
น้ำหมามัทฉะ
อันนั้นไม่ต้องรอนะครับเปลี่ยนสีตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่เริ่มแล้ว
อันนี้ก็เป็นสีทุกสีนะครับของไข่เราเดี๋ยวให้มือตัดต่อผู้เก่งกล้าเราขึ้นเป็น color code ให้นะครับนี่ปิ้ง
ไม่
โอเค
ที่เหลือเป็นหน้าที่ของน้องเขาและตู้เย็น
และเวลานะครับ
และเอาเวลาเราจะเอาน้องเขาไปแช่ในตู้เย็นเดี๋ยวดูก่อนว่ากี่นาทีเขาจะเริ่มเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ
อย่าเรียกว่านาทีเรียกชั่วโมง
กี่ชั่วโมงเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องแช่เขากี่ชั่วโมงนะอย่างตอนเราทำไข่ดองอ่ะมันต้องแช่ข้ามคืนใช่ไหม
ใช่
แต่อันเนี้ยเราไม่ได้ต้องการให้เขาแบบเข้าเนื้อถึงขนาดเป็นไข่ดองขอแค่ให้สีติด
อ่ะ
อืม
ลองดู
The next morning.
ในที่สุดเราก็แช่น้องเขาข้ามคืน <laughs> ตอนแรกบอกว่าจะเร็วกว่านั้นแต่เอาชัวร์ๆข้ามคืนเลยละกันนี่เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนี่คือสภาพของน้อนๆเอาเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันอันนี้คืออะไรซีอิ๊วดำว้าวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นด้านบนเราจะต้องลองพลิกดูด้านล่างเฮ้ยเฮ้ยล็อกไข่แข็งเฮ้ย
โอ้ ว่าไข่แข็งเลยเหรอ
ดูดิ
อุ้ยดำมาเมี่ยม
อันต่อไปไม่อันนี้เป็นไข่ดองน้ำปลาน่าจะเหมือนไข่ดองน้ำปลาทั่วไปเดี๋ยวขอพลิกให้ดูอย่านี่นี่อันนี้ไข่น้ำแดงเว้ยอุ้ยเขาแดงมากเลยดูดิดูด้านข้างดิ
โอ้ยแดงแดงจริง
นี่มัทฉะ
อันนี้คือแม่งโคตรเขียวอ่ะแม่งเหมือนตะไคร่น้ำมากอันนี้ทุกคน
แล้วเขาอมชาเขียวเข้าไปอย่างหนาแน่นมากอะหน้าตาเขาก็คล้ายๆเดิมนะคะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่มาดูนี้ดีกว่าแกดูนี้ดิอะไรอะเขากลมกิ๊กเลยอะ
โห สีเปลี่ยนด้วยนะ
แอบเคลียร์ๆดูนิดนึงได้ไหมนี่นะอุ้ยสีน้ำแดงมาลงไปนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวตอนทอดอะน่าจะเห็นชัดเพราะเดี๋ยวเราจะเอามาลงในไข่ขาวนะคะ
เออ คือเอาออกตอนนี้มันกลัวว่าจะแตกทุกคน
ว่าจะแตกใช่
งั้นเดี๋ยวเอาออกทีเดียวตอนที่เราทอดไข่เลยดีกว่า
และอันสุดท้ายไข่มาม่าเผ็ดอ่ะเป็นยังไงวะเฮ้ยโหฉุนมากเป็นไข่ที่ฉุนที่สุดแล้วในเนี้ย มันก็ดูสีส้มขึ้นนะเห็นไหมเดี๋ยวเอาไข่แดงปกติมาวางให้ดูว่าสีมันเปลี่ยนยังไงนี่เทียบให้เห็นชัดๆเลยอันกลางคือสีไข่แดงปกติเดี๋ยวเราจะลองมาทอดไข่ดาวกัน
โอเคทุกคน
ก่อนที่จะทอดใส่น้องไข่แดงเนี่ยเราต้องไปทอดไข่ขาวก่อนที่เมื่อวานมันเหลือเยอะมาก
อ่ะ ไข่ขาวเปล่าๆนะครับ
โดยที่เราขี้เกียจเว้ยเราจะไม่มานั่งทำเป็นไข่ดาวเจ็ดฟองเราจะรวมเป็นมหากาพย์ไข่ดาวยักษ์อันเดียวเลยไปนี่คือไข่ขาวที่เหลือจากเมื่อวานโคตรเยอะ
ใช่
มาดูกันว่าเราจะได้ไข่ดาวที่ใหญ่บึ้มขนาดไหนไปเลยโว้ยล็อกโอ้โหสงสัยต้องใช้เวลาทอดนานน่าดูเลยครับเดี๋ยวมาเจอกันนี่ตอนนี้น้องไข่เราเริ่มเป็นไข่แล้วแกก่อนหน้านี้แบบแอ่งน้ำ
อ่า
ก็ปล่อยเขาคลุกไฟอ่อนไปก่อนนะคะเราจะทำการจัดเรียงน้องไข่แดงลงไปเอาอันแรกเป็นไข่ปกติก่อนน้องมหาแมมโอ้โหมันไข่ขี้เกียจมากว้าวน้องกิ้งลงมาแล้วตรงไหนดีตรงนี้เลยละกันระวังความร้อนระวังมือวิน้องน้องออกขอบ
อย่าออกขอบ
ต่อมาจะเป็นน้องไข่มาม่าเผ็ดนี่คือไข่ส้ม
โอ้
ไป
ต้องจริง
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
ระวังนะครับทุกคน
มีน้องซอสบานออกมานิดนึงนะคะ
อ่า
ต่อไปน้ำแดงเราเทให้ดูตรงนี้เลยละกัน เฮ้ยแข็งมากเหรอ
ไข่แข็งนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขอพลิกด้านนี้น้องอึ๊บว้าวน้องแดงมาก
โอ้แดง แดงเลยแดงสวยเลยเออมามา
มาไข่แดงไข่ดาวสีแดง
อ่าเช้ง
ดึงอุ้ยสวยเหรอ
เรามีความรู้สึกว่าที่อาจจะไม่พอ
เออเราต้องบริหารจัดการที่ดีๆนะคะ
<laughs> เราต้องให้น้องเขาชิดกันมากกว่านี้
สีต่อไปไข่น้ำตาล
มันน้ำปลา
เออเออไข่ไข่น้ำปลาสีน้ำตาล
เหม็นเหม็นมาก
ชุนกึก
เหม็นน้ำปลามาก
เราจะพลิกได้ไหมอะชึบนี่ไข่ดองธรรมดานั่นเอง
อ่า ครับ
สามสิบไปน้องต้องชิดในหน่อยเดี๋ยวเพื่อนไม่มีที่นั่งนี่ถึงคิวไข่ดำของเราแล้วโว้ยโอ้โหดำมาเมี่ยมอุ้ยเหมือนไม่รูตรงกลางนิดนึงอะเมื่อกี้เราคว่ำเขาไปแล้วรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาลงมาทางนี้เลยนะคะ
อ่า อ่ะไป
หนึ่งสองสามอ๋อนออย่าเช็ดก่อนน้องไปเปื้อนเพื่อนต่อไปเป็นไข่ที่เรากลัวที่สุดเลยเอาจริง
ไข่สีฟ้า
ไข่ฟ้าออกมาเฮ้ยมันฟ้าจริงเหรอ
เออว่ะมันฟ้าจริงๆทุกคนดูดิเหมือนเหมือนไข่มังกรเลย
แก ล็อกมันเหมือนปลาใส่ลุงอะที่เขารณรงค์กันว่าอย่ากินอะจำได้ปะ
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะจะเอาน้องลงไงดีอะน้องกลิ้งลงไป
ทุลักทุเลมากครับทุกคน
ร้อน นางก็ได้อยู่นะ
อ่าได้อยู่โอเค
เอ อ
สีสุดท้ายทุกคนไข่ตะไคร่น้ำของเรา
อย่าบูลลี่น้อง
ไม่ได้บูลลี่พูดความจริงไข่กับปะนะครับแข็งไปแล้ว
ดูดิน้องน้องแข็งอุ๊ยน้องแตกด้วยนิดนึงอะไม่นะ
เละทีที
เออเนอะ เอ่อทุกคนคะเกิดโศกนาฏกรรมเล็กน้อยระหว่างที่เรามัวแต่ง่วนกับการทำไข่ชาเขียวใหม่น้องสองคนนี้เขารวมร่างกันไปแล้วค่ะเอ่อน่าจะเป็นเพราะว่าเราตั้งไฟทอดไข่ไว้ไงแล้วแบบปุ๊บปะน้องเขาก็เลยแตกนะคะ ถือว่าเราสูญเสียสมาชิกไปเอ่อหนึ่งฟองครึ่งมาถึงขั้นตอนที่ทุกๆคนรอคอยนั่นก็คือลองชิมว่ามันกินได้ไหมบ่อยค่ะ หน่วยชิมพร้อมไหมจ๊ะ
ไม่ค่อยพร้อมแต่ก็ต้องพร้อมครับ
เฮ้ยบางอันมันดูน่ากินนะหรอ
ล็อกมั่นใจว่าไม่อร่อยทุกอันทุกคนอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อ่ะลองดูนะครับเริ่มจากอันที่เป็นไข่ดาวธรรมดาก่อนละกัน
ไข่ดาวสีเหลืองนะคะ
อ่าชิมสักชิ้นแค่นี้นะครับเพราะต้องชิมอีกตั้งหกชิ้นนะครับเดี๋ยวจะท้องแตก
อิ่มเลยงาม
อืมไข่ดาวอืม
อืมเก็บไปกินพรุ่งนี้เหรอฮึมใช่
อีกแล้วเหรอ อืมเช็ดแป๊บหนึ่ง
มาเริ่มเข้าสู่ความสยองกัน
ต่อไปเป็นสีส้มนะครับ
นั่นก็คือไข่มาม่าเผ็ดเว้ยเจาะน้องเชื่อ
อ่า
เฮ้ยดูดีข้างในยังเป็นไข่แดงปกติอยู่นะ
ใช่อ่าโอเคประมาณนี้ทุกคนคำนี้น่ากินมากอ
อืมืจูดีเหมือนใส่ซอสเหมือนเหยาะซอสไงชอบกล
ม เอาแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
มันเป็นยังไงอ่ะ
อร่อยมาก
จริงเหรอเผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดกำลังดีทุกคนคือมันไม่เผ็ดจนขนาดกินไม่ได้อะปกติไอซอสเนี่ยเผ็ดมากแต่ว่าพอเอามาดองกับไข่แล้วอะเฮ้ยกำลังดีไม่เผ็ดมากมีกลิ่นหอมๆของซอสมาม่าเผ็ดแล้วก็แซ่บนิดหน่อยอร่อยเลย
ไปอันต่อไปดีกว่านะกลัวน่ากลัวอีคู่นี้มันฟิวชั่นรวมร่างกันไปแล้ว
ไอที่กูบอกว่าไม่น่าอร่อยทุกอันเนี่ยอันนี้คือหนึ่งในนั้นนะครับ
ไข่แดงเฮลบูบอยว่ะทุกคน
อ่ะเอาอย่างทุกคน
สามสี่ไปอ๋อระเบิดทางนี้เฉย
เอาไป ระเบิดด้านนั้นเฉย
ทำไมน้องเขาเป็นเปลือกงั้นวะ
ไม่รู้แต่ว่าขอชิมอืม
นี่ไข่ดาวแดง งำ
อืม
มันเป็นยังไงอะไข่หวานอะ
ไม่แย่เป็นไข่ดาวที่มีรสหวานบางๆทุกคน
ไข่หวานเนี่ย
อืมจริงๆนึกว่าจะแย่กว่านี้แต่ไม่แย่เลยทุกคนโอเคส่วนไข่ดองน้ำปลานะครับไม่ต้องไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสืบ มันต้องอร่อยแน่นอน
ย่อมมือ
ย่ำมี ข้ามไปแบบเร็วๆมาดูไข่ดำกันดีกว่า
เป็นสีที่น่ากลัวมากบอกเลยว่าอาจจะคริสแตกได้
เฮ้ยซีอิ๊วดำนะมันก็น่าจะกินได้
อุ้ยดูดิขนาดไข่ข้างในยังเป็นสีดำเลย
ว้าวมันซึมเข้าไปถึงข้างในเลยเหรอ
อืมดูดิ
เออจริงด้วยว่าไข่แดงมันดำขึ้นเว้ยทุกคน
ไข่ของไอโฟนเนี่ยทุกคน
หยุดบูลลี่ผมพี่เราเขานึกถึงเพลงอินเดียเพลงหนึ่งเลยอะ
นะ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 
นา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 อ่ะอ่ะโอ้น้องอย่าทำตกใส่ไข่อันนี้
ไม่ ไม่ขอโทษทุกค
ไม่
น
รสชาติปนกันเป็นขี้แล้ว
อ่ะชิมไอ้ไข่ดำนี่ก่อนนะกัน
ชิมไข่ดำก่อนมันเป็นยังไง
เฮ้ยโอเคอยู่นะความเข้มข้นของซีอิ๊วดำอาจจะเยอะไปหน่อย
ขมใช่ไหม
อืมขมนิดนึง
อ่าโอเคงั้นเรารีบไปต่อไปเลยก่อนที่เขาจะสลายหายร่างไป
ทุกคนเราขอโทษ
อ่าเราต้องทำการช้อนเอาไข่น้ำเงินไข่ฟ้าที่ยังเหลืออยู่มาชิมนะคะดูดิสีติดเลยอะ
อืมเราจะตักเน้นๆตรงที่เป็นอ่าสีน้ำเงินนะครับสีฟ้านี่เยอะ
วิญญาณไข่ฟ้า
มา ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหว
อันนี้กระเดือกไม่ได้
มันมีกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะแล้วมันก็มีแบบกลิ่นแบบผลไม้ที่แบบไม่เข้ากับไข่เลยอ่ะ
อ๋อลืมไปว่าไอ้ไข่ฟ้านี่มันเป็นรสแบบประมาณว่าบูฮาวายอ่ะ
ไม่ต้องอ๋อ ถึงกับกรี๊ดเลยนะ
เหมือนแกทำน้ำอัดลมหกลงไปในข้าวไข่ดาว
อืม
มาน้องคนสุดท้ายที่เราเพิ่งกู้เขา
อ่า อันนี้มีหวังนะครับ เพราะว่าชาเขียวเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง
กูยังหลอนรสชาติเมื่อกี้เลยวะเยอะนี่ไข่ชาเขียว
อ่า ไข่ดาวตะไคร่น้ำทุกคน
ไข่ตาไคร่ขึ้นค่ะรสชาติมันจะเป็นยังไง
ขมขมมาก
ขมมาก
แต่ยังดีกว่าไอ้เมื่อกี้ อันนี้ก็เดือกได้อยู่ แต่ก็หอมชาเขียว แต่ก็ขม เอาเป็นว่าไอ้สองอันเนี้ยไม่ผ่าน ได้
ไข่เขียวกับ ไข่เขียวกับไข่ฟ้านะคะอย่าหาทำแต่ถ้าจากทั้งหมดนี้แนะนำให้ลองทำอันไหนกัน
สำหรับร็อคนะครับ ทุกคนไปลองไข่ดองซอสมาม่าเผ็ดเลย
จริงเหรอไข่ส้มใช่ไหม
อร่อยมาก ใช่ อร่อยที่สุด
ไข่ดองซอสมาม่าเผ็ด
อืม
จัดไปทุกคนไปลองทำแล้วก็แท็ก Lucky Tree ไอ จี ไปดูด้วยนะคะ
ครับ ส่วนไอ้ไข่สีฟ้ากับสีเขียวอย่าไปหาทำนะครับทุกคน
แต่ถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์การกินรูปแบบใหม่
ก็จัดเลยครับ อย่าหาว่าร็อคไม่เตือนนะครับ
เออคลิปนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะกับการเปลี่ยนสี
เปลี่ยนได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ทุกสีมันจะอร่อยหมดนะครับ
ใช่
นั่นแหละ ตามนั้นทุกคน
อยากเห็นเราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะถ้าเรามีปัญญาทำเราจะทำให้ทุกคนดูกันนะ
โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วิฮิว
ล็อกเราจะทำไงกับไข่ที่เหลือ
เนื่องจากสีเขียวและสีฟ้าเนี่ยมันเป็นไอเดียของไอเช้งนะครับ เราก็จะแบ่งครึ่งอย่างนี้ อ่า แล้วก็ให้เช้งรับผิดชอบครึ่งนี้ไปเลยนะครับ นี่นี่ของเช้ง อันนี้ของเรา
ถามจริง
ใช่
ไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ
ไม่ช่วย
ไม่กันหน่อยเน่
อ่ะแบ่งกันนิดนึงอ่ะ โอเค นั่นแหละ พอแล้ว
ทุย